สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นการทำนายด้านความรักของชาวราศีเมถุน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ อ่านออกมาว่าเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนจะรู้สึกอ่อนไหวต่อเรื่องความรักนิดนึงนะคะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นสิ่งที่ได้ดั่งใจ เป็นสิ่งที่พอใจ หรือเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจ ก็จะส่งผลหมดนะคะ เพราะว่าไพ่ตำแหน่งแรกเนี่ยเป็นไพ่ของผู้หญิงที่ดูซึมเศร้านิดนึงนะคะ คือค่อนข้างรู้สึกกระทบกระเทือนง่ายนะคะ คาดหวังง่ายนะคะ รวมถึงอาจจะบอกว่าความรักครั้งเก่าๆที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ลืมไปจากความทรงจำนะคะ มันได้ทั้งความรักที่หมายถึงเป็นตัวบุคคลหรือเหตุการณ์เกี่ยวกับความรักนะคะที่เกิดขึ้น แล้วทำให้รู้สึกว่าเรายังทำใจไม่ได้นะคะ กับเรื่องที่ผ่านมา หรืออาจจะหมายว่าเพิ่งสูญเสียคนรักไป ความสูญเสียไม่ได้หมายถึงการตายจากอย่างเดียวนะคะ อาจจะหมายถึงความห่างไกล ต้องไกลกัน มีเหตุให้ต้องพลัดพรากจากกันก็ได้นะคะ แต่ไพ่อีกใบที่มาประกบคู่กันเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ก็หมายความว่าสิ่งที่อยู่ในใจตัวตนสิ่งที่อยู่ในใจเราเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่เหตุการณ์ที่มากระทบเรานะคะ หรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็หมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับความรักที่พอใจนะคะ ถูกใจเป็นไปดั่งใจ แต่มันเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ไพ่ใบถัดมานะคะ ถ้าสำหรับคนที่เพิ่งจะมีความรักหรือมีคนเข้ามานะคะ มีโอกาสสูงมากที่จะได้ ได้เขาเรียกว่าได้คนมีพันธะมีภาระนะคะ หมายถึงอาจจะได้พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือคนที่มีผ่านการมีคู่มาแล้วนะคะ แล้วก็ จะบอกว่า รวมถึงตัวเราเองด้วยนะ เราให้ระมัดระวัง การมีน้องโดยที่เรายังไม่พร้อมนะคะ หรือเรายังรู้สึกว่าเรายังตกใจยังทำใจไม่ได้เนี่ยนะคะ แล้วมันก็ทำให้เรายังรับมือไม่ค่อยได้นะคะ มีโอกาส มีโอกาสเฉยๆ แต่ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยมันยังไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเหตุการณ์ปัจจุบัน แต่ไพ่ที่อยู่ใกล้ๆกันมันก็เชื่อมโยงกันนะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะออกในแนวของคนที่ค่อนข้าง ดู ห่วงใยอาทร แต่บางครั้งมันกลายเป็นความหวงแหน ขี้หึงนะคะ มีโอกาสที่จะเจอคนลักษณะแบบนี้นะ จนบางทีเรารู้สึกว่าเรา เอ่อ อึดอัดนะคะ หรือเรารู้สึกว่าเรา ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ แนวโน้มจะเป็นคนขี้หึง ขี้หวงมากๆเลยนะคะ อ่า ไพ่นี้จะดูไม่ค่อยดีนิดนึงนะคะ ไพ่หัวใจถูกทุบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีความรัก อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรเยอะนะคะ เพราะบางทีเท่าที่ดูจากไพ่เนี่ย การมีความรักสำหรับคนที่เพิ่งจะก้าวเข้าสู่ในความรักในช่วงนี้นะคะ มันเหมือนกับการที่คุณต้องการที่จะลืม สิ่งที่ ติดอยู่ในใจนะคะ หรือว่าต้องการความรักครั้งใหม่มากบรอยร้าว หรือมากบความรู้สึกผิดหวัง หรือต้องการเอามาทดแทนความรักครั้งเก่า มันเลยทำให้ มีโอกาสที่เราเลือกได้มา แบบไม่ได้ถูกใจตัวเองนะคะ หรือเลือกเข้ามาเพื่อว่าเราจะรู้สึกว่าเราต้องการอะไรมาชดเชยเท่านั้นนะคะ พอผ่านไปสักพักหนึ่งมันไม่ใช่อ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ดูลักษณะไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ของคนสองเพศ ก็เหมือนกับคุณจะมีสองอารมณ์นะกับเรื่องความรัก บางทีก็รู้สึกว่าอยากจะหาคนใหม่เข้ามา หรือการรับคนใหม่เข้ามาเพื่อมาทดแทนสิ่งที่จากไปหรือสิ่งที่เรา พัดพรากไปนะคะ แต่พอได้มาจริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันกลับทำให้เรารู้สึกว่า หัวใจเราถูกทุบอีกครั้ง ถูกทำลายอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะ ส่วนสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าความรักของคุณน่ะ มัน มันไม่ใช่อย่างที่คุณต้องการ มันไม่ใช่อย่างที่คุณอยากให้เป็นนะคะ มันเหมือนกับว่าบางครั้งมันก็สุข บางครั้งมันก็ทุกข์ แต่ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่มากระทบจิตใจนะ จนคุณรู้สึก รู้สึกเหมือนใจสลายนะคะ ชอกช้ำ ดูวิธีที่ไพ่สอน หรือวิธีที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะ ไพ่แหวนเนี่ยมันก็เป็นตัวแทนของการมีคู่อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่เขาก็บอกว่าถ้าคุณอยากจะมีความรัก หรืออยากให้รักครั้งเนี้ยมันดำรงต่อไป หรือมันยัง มีพัฒนาการที่ไปได้นะคะ เพราะคุณคงยังไม่พร้อมที่จะผิดหวังกับความรักในช่วงนี้นะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้อ่อนไหวมากนะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่าให้คุณปิดหูปิดตาสักข้างนึงนะคะ หรือบางทีก็อย่าไปรับรู้ อย่าไปสนใจ หรือมองผ่านบางเรื่องบางราวไปบ้าง คุณก็จะสบายใจขึ้น ความรักครั้งนี้มันก็จะยังดำเนินต่อไปได้นะคะ ไพ่ถัดมาก็จะเป็นไพ่ที่จะบอกว่าถ้าความรักครั้งนี้ให้ดีนะคะ หรือเหมือนจิตใจคุณเนี่ยพยายามมองเขาเป็นมิตรมากกว่านะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยไพ่มันเป็นไพ่ของคนที่เหมือนลักษณะเป็นมิตรภาพมากกว่าความรักนะคะ อาจจะเป็นคู่กันก็ได้ แต่ให้วางตัวเหมือนเราเป็นเพื่อนกันนะคะ อย่าไปยึดติดหรืออย่าไปคาดหวังอะไรมากนัก ทำตัวให้เป็นอิสระ แล้วความรักครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกสบายขึ้นนะคะ เพราะไพ่หลายๆใบที่ขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าตัวเจ้าชะตาเป็นคนที่เวลามีความรักเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความหวงห่วงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับคาดหวังกับเรื่องความรักมาก พอเวลามีอะไรกระทบกระเทือนความรู้สึกขึ้นมาเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราผิดหวังเยอะนะคะ ทั้งๆที่ถ้าเรื่องนี้เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นกับบุคคลคนอื่นนะคะ เราอาจจะมองว่าก็มันก็เรื่องแค่นี้เอง แต่พอเวลามันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย คุณจะเป็นมากนะคะ เนี่ยค่ะ มันเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราดีกับเขาทุกอย่าง ทำไมเขาทำแบบนี้กับเรานะคะ ไพ่ก็เลยแนะนำว่าให้คุณวางตัวเหมือนเป็นมิตรดีกว่านะคะ เหมือนเป็นเพื่อนกันน่ะ ใช้ชีวิตเป็นเหมือนคนรักนี่แหละค่ะ แต่เหมือนกับบางอย่างเราก็มองว่าเราอย่าไปคาดหวังมากนะคะ หรือว่าเราอย่าไปยึดติดเขามาก ยังต้องดำรงความเป็นตัวเราอยู่ด้วยนะคะ สามารถใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วชีวิตจะค่อนข้างมีความสุข อันนี้เป็นของชาวราศีเมถุนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ